อยากมีผิวสวยใสไร้ฝ้าหน้าเรียบเนียนอะไรที่เป็นปัจจัยหลักๆที่เราต้องดูแลบ้าง อย่างแรกเลยนะคะคือเรื่องคุณภาพของการนอนใครที่นอนหลับไม่เต็มตื่นนอนหลับไม่มีคุณภาพหรือหลับหลับๆตื่นๆอันเนี้ยส่งผลแน่นอนทำให้ผิวโทรมค่ะการฟื้นฟูมันจะอยู่ในช่วงที่เราหลับลึกในตอนประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งดังนั้น4ทุ่มอันเนี้ยเราควรจะนอนแล้วนะคะและนอนหลับให้ได้ 6-8 ชั่วโมง ส่วนการบำรุงเพื่อฟื้นฟูผิวอันนี้เราจะต้องทำก่อนนอนค่ะ ทาไปเลยตัวที่เพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้ผิว ตัวที่ซ่อมแซมผิวหรือตัวที่ลดเม็ดสีเมลานินจะดีมากๆ เพราะมันไปซ่อมผิวตอนที่เราหลับนอนนี่แหละค่ะ 2นะคะ ปัจจัยที่เราจะต้องเสริมอีกก็คือเรื่องของการกิน กินดีผิวจึงสวย ถ้าเรากินอาหารที่ทำร้ายผิวเช่นน้ำตาลสูงของทอดของมันหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะสูบบุหรี่พวกนี้ผิวเสื่อมโทรมได้ง่ายมากๆแล้วก็เกิดริ้วรอยง่ายหน้าก็จะไม่ใสค่ะสิ่งที่จะช่วยให้หน้าใสเช่นวิตามินซี ผลไม้รสเปรี้ยววิตามินอีนะคะไขมันดีต่างๆโปรตีนพวกนี้ดีมากๆและดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรผิวเราจะได้ชุ่มชื้นค่ะสุดท้ายนะคะปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเลี่ยงจากฝ้าได้ง่ายก็คือการทาครีมกันแดดทุกวัน SPF 50 PA 3+ ทาก่อนออกแดดและอย่าลืมทาซ้ำระหว่างวันด้วยสำหรับใครที่ดูแลฝ้าเกดอยากแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY นะคะ3ชิ้น3ขั้นตอนกับเซรั่มลดฝ้าที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินมีกันแดด KETHY และสบู่สนใจปรึกษาฝ้าทักมาได้เลยค่ะ